ตัดผมแบบไหนให้ดูดี ตัดแบบนี้ดูดีจริงไหม สวัสดีครับ วันนี้ช่างศรบาร์เบอร์เอาผลงานการตัดผมรองทรงสูงของวัยกลางคนวัยทำงานมาฝากกันนะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังฝึกตัดผมอยู่กำลังเรียนอยู่นะครับ หรือแม่บ้านนะครับ อยากจะตัดผมให้พ่อบ้านที่บ้านนะครับ ก็สามารถดูเทคนิควิธีการการวางหวีการจับปัตตาเลี่ยนตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก็ ปัตตาเลี่ยนนะครับไถตัวเปล่าเลยปรับ 0.5 ไถตีนผมขึ้นไปนะครับ แล้วก็เอาหวีนะครับมารับ มาไถรับกับตีนผมที่เราไถขึ้นไปนะครับ ให้นวลกลมกลืนแล้วก็เก็บรายละเอียดไถขาวตีนผมอีกเล็กน้อยนะครับ ตรงไหนมีขอบนะครับ ไม่นวลไม่กลมกลืนแล้วก็ใช้หวีใหญ่นะครับ ในการเก็บเล็มไปเรื่อย ก็ไถขึ้นไปเลยนะครับไถง่ายครับ แต่ศีรษะของลูกค้าก็จะมีหลุมนะครับ ศีรษะไม่ค่อยเสมอเท่าไหร่ การทำงานของช่างก็ต้องใช้ประสบการณ์นิดนึงนะครับ ตรงไหนมันเป็นหลุมมันก็จะดำนิดนึงแล้วก็ตัดแต่งไปเรื่อยนะครับ ค่อยๆเก็บค่อยๆเล็มไปเรื่อย ใช้ประสบการณ์นะครับสำหรับใครที่ ยังตัดไม่เก่งก็ดูเทคนิคนะครับ ดูองศาการวางหวี การใช้ปัตตาเลี่ยน ในการไถนะครับ ช่างก็จะไถตวัดขึ้นก่อนนะครับ เอาปรับ 0.5 ก่อนนะครับ ที่ตีนผม แล้วก็ใช้หวีใหญ่ในการที่จะ มาเก็บนวลกลมกลืนตรงที่เป็นขอบนะครับ ตรงตีนผมแล้วก็ปรับ 0.5 แล้วก็ไถขาวอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อให้เกิดการไม่เป็นขอบและก็นวลกลมกลืนนะครับ นี่คือเทคนิคการตัดผม ไม่ใช้ฟันรองนะครับ ใช้หวีใหญ่กับหวีเล็ก ตรงไหนที่มันไม่นวลเป็นขอบดำๆแล้วก็ใช้หวีเล็กนะครับ ในการเก็บรายละเอียด ตัดแบบนี้นะครับ ทั้งหัวเลย แล้วก็ฉีดน้ำครับ ตอนนี้ถึงขั้นตอนฉีดน้ำแล้วก็ใช้กรรไกรมาตัดมาเล็มตรงที่ไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็ตรงที่มันยาว ให้ดู smooth นะครับ ให้ดู เป็นธรรมชาติไม่ให้เป็นขอบ ถ้าด้านบนไม่ตัดเลยก็มันผมจะทื่อนะครับ ไม่เป็นธรรมชาติแล้วก็ตัดก็เล็มไปนะครับ ลูกค้าบอกว่าให้โจทย์มาว่าข้างบนเล็มนิดนึงไม่ออกเยอะนะครับ แต่ด้านข้างให้ไถขาวได้เลยเป็นรองทรงสูง ก็ค่อยๆจับนะครับ จับแล้วก็ ตัดปลายนิดนึงนะครับ แล้วก็ใช้ฟันปลามาเก็บมาเล็ม เพื่อให้เกิด นวลนะครับ เพื่อให้เกิดการกลมกลืนเป็นธรรมชาติ ผมจะได้ไม่เป็นก้อนนะครับ แล้วก็ไดร์เป่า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 ผมไม่แห้งครับ ใส่ เจลนะครับบำรุงเส้นผมนะครับ ทางร้านจะไม่ค่อยได้เซ็ตผมนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น เซรั่มบำรุงเส้นผม